สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดตำเจ่วพริกดิบปลาแดกต่อนจ้าพี่น้องเตรียมวัตถุดิบแล้วค่ะพริกกระเทียมหอมแดงคั่วไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีปลาแดกต่อนก็คือปลากระดีเนาะจ้าเนาะเครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสอย่างเดียวเลยค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้ตำเจ่วพริกดิบปลาแดกต่อนจ้าพี่น้องจ้าไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้ามาค่ะอันดับแรกแม่น้องวุ้นก็เทพริกกระเทียมหอมแดงที่เฮาคั่วไว้ลงไปค่ะพี่น้องจ้าเป็นพริกเขียวพริกใหญ่บ้านเฮาเด้อจ้าเด้อใส่เกลือไอเกลือนิดนึงนะคะตำพริกกระเทียมหอมแดงให้แหลกจ้ะพี่น้องจ้าตำไปเรื่อยๆจนพริกกระเทียมหอมแดงของเฮาแหลกดีจั่งสิเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเด้อจ้าเด้อช่วงนี้ต้องใช้พลังในการตำค่ะนี่ค่ะตำไปเรื่อยๆจนพริกกระเทียมหอมแดงแหลกแล้วเราจะทำขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะนี่ค่ะตำพี่น้องจ้าตำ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 โอเคค่ะพี่น้องจ้าแหลกดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็สิปรุงกันเลยค่ะพี่น้องจ้าใส่ปลาแดกต่อนเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะปลากระดีตัดหัวเรียบร้อยนะคะเป็นปลาร้าปลากระดีค่ะใส่ลงไปเนาะค่ะเนาะหลายเติบค่ะพี่น้องจ้าตามด้วยผงชูรสค่ะหนึ่งช้อนเลยค่ะพี่น้องจ้าแค่นี้ค่ะบ่ต้องปรุงหยังหลายเนาะค่ะเนาะแล้วก็ยั่วค่ะโคเลโคเลส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันพี่น้องจ้านี่ตำไปจนนั้นเข้ากันตำไปคนไปตำไปคนไปแบบนี้นะคะเนาะเสร็จเรียบร้อยขวดออกจากสากให้มันหมดค่ะพี่น้องจ้าแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับตำเจ่วพริกดิบปลาแดกต่อนนะคะมาเบิ่งหน้าตาของกันไอ้น้ำพริกเฮาจ้ะนี่โอเคค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ้าไปบัดนี้พี่น้องจ้าเตรียมถ้วยของเฮามาตักขึ้นเสิร์ฟเลยค่ะตำเจ่วพริกดิบปลาแดกต่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องจ้าได้คำข้าวฮ้อนๆใหญ่ๆมาโปะแหนบคุยใส่โอ้ยพี่น้องมาค่ะตักขึ้นเสิร์ฟกันเลยเนาะค่ะเนาะนี่หน้าตาก็สิออกมาแบบนี้พี่น้องจ้า ตำเจ่วพริกดิบปลาแดกต่อนเนาะค่ะเนาะ ตักค่ะพี่น้องจ๋า มีเท่าใดก็ขวดออกให้มันหมดในโคก ซั่วสิอั่นตำได้ ซั่วสิได้กินเด้ค่ะนี่ ต้องใช้พลังงานในการตำอยู่โดนเติบค่ะพี่น้องจ๋า โอเคจ้า ขวดหมดเรียบร้อยแล้วก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับน้ำพริกหรือว่าตำแจ่วพริกดิบปลาแดกต่อนของเราเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ คันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็คือเก่าค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ๊ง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 ขอบคุณค่ะ